เรียนท่านที่เคารพ และมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้ เป็นวันเสาร์ ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณ แปดนาฬิกา เมื่อวานก็มีข่าวกัน ใหญ่โตเกี่ยวกับเรื่องคดีความของลูกเศรษฐีใหญ่ในประเทศไทย ซึ่งคนไทยไม่ทราบเลยว่า สำนักงานอัยการสูงสุดได้สั่งไม่ฟ้องไปเรียบร้อยแล้ว ข่าวนี้หลุดมาจากสหรัฐอเมริกา ก็ประโคมกันเป็นการใหญ่ เพราะว่าเศรษฐีเจ้าของกิจการ ซึ่งเป็นบิดาของผู้ต้องหารายนั้น มี ผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงแล้วก็รู้จักกันไปทั่วโลก ก็คือเครื่องดื่มชูกำลัง ที่แพร่หลายกันไป โดยเฉพาะยิ่งในยุโรปและเอเชีย ก็มีการถกเถียงกันมากมาย ถึงขนาด มีการนำภาพของท่านรองอัยการสูงสุด ซึ่งเป็นผู้ที่สั่งคดีนั้น มาแพร่หลายให้รู้จักกันทั่วไป โดยอาศัย อำนาจหน้าที่ที่รับมอบหมายให้รักษาราชการแทน อัยการสูงสุด เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ผมเชื่อว่าอย่าว่าแต่คนทั่วไปเลยครับ แม้แต่ข้าราชการ ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจคำศัพท์ว่า รักษาราชการ รักษาราชการแทน ทำการแทน ปฏิบัติราชการแทน ซึ่งคำเหล่านี้ มักใช้กันอย่างสับสนทั่วไป เนื่องจากว่าไม่แม่นในหลักการ แล้วก็ไม่มีการอบรมกันอย่างเพียงพอ แม้ในหมู่ข้าราชการก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคหลังข้าราชการยุคหลังนี่ตกต่ำลงเป็นอย่างมาก กล่าวได้เต็มปากทีเดียวว่า ต่ำลงทั้งคุณภาพ จิตสำนึก จริยธรรม และความตั้งใจในการปฏิบัติราชการ ก็จึงอยากจะนำกรณีนี้มาเป็นกรณีศึกษา เพื่อให้ท่านเข้าใจ ภาพที่เขาเล่นลูกไม้ตบตาคนไทยทั่วไป ของ การสั่งคดีนี้ ซึ่งมันเห็นได้อย่างชัดเจน ก่อนอื่นจะต้องเข้าใจเสียก่อนว่า ในระบบบิโรเครซีนั้นน่ะ หลักการใหญ่ๆก็คือการมีเอกภาพในการบังคับบัญชา มีการแบ่งงานกันทำ แต่มีการสายสายงานการควบคุมที่ชัดเจน และ สืบสวนหาตัวผู้รับผิดชอบได้ โดยไม่มีข้อสงสัยใดๆ Bureaucracy ใช้กันมาเป็นเวลานานแล้ว แต่เจ้าสำนักซึ่งเป็นที่ยอมรับกันทั่วไป ก็คือแม็กซ์เวเบอร์ ซึ่งท่านเป็นนักสังคมวิทยาชาวเยอรมัน ท่านรวบรวมระบบ bureaucracy นี้มาจำแนกให้เห็นว่า มันมีองค์ประกอบอย่างไรบ้าง ในตำราเรียนทางด้านการบริหารมักจะแปลคำว่า bureaucracy ว่าการบริหารราชการ ซึ่งที่จริงไม่ใช่ หลายคนก็เข้าใจผิดเพราะตำราเขียนผิดๆมามากมาย เมื่อแปล bureaucracy ว่าระบบราชการ ผู้คนที่อ่านก็ต้องเข้าใจผิดไปว่าหมายถึงระบบการบริหารที่ใช้ในงานราชการเท่านั้น ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผิดอย่างมหันต์ เนื่องจากการแปลตำราผิดๆมาโดยตลอด ใน bureaucracy มีการนำมาใช้ทั้งในระบบราชการ ทั่วไป ของทุกประเทศในโลก และรวมไปถึงองค์การเอกชนก็นำระบบ bureaucracy นี้ไปใช้ทั้งสิ้น เพราะมันเป็นระบบการบริหารงานที่มี คุณภาพ มีประสิทธิภาพ และมีความชัดเจนในการบริหารจัดการองค์การ จะเห็นได้ว่าในกิจการใหญ่ๆทั้งหลายที่มีมาตรฐานต่างมีระบบ bureaucracy ทั้งสิ้น เช่นธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารกสิกรไทยซึ่งเป็นต้นตำรับการ re-engineering ธนาคารในประเทศไทย โดยคุณบรรทูลล่ำซำ กิจการบริษัท ซี พี บริษัทปูนซีเมนต์ไทย บริษัทต่างๆเหล่านี้ ต่างใช้ระบบ bureaucracy ทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าแปล คำว่า bureaucracy ว่าระบบราชการ ก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้จำกัดเฉพาะในราชการ แล้วจะแปลว่าราชการได้อย่างไร การแปลตำราผิดๆแบบนี้นะครับ มีมากมายครับทำให้ นักศึกษาทั้งหลายในประเทศไทยได้เกิดความสับสนวุ่นวายไปหมด bureaucracy มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือการกำหนดเอกภาพในการบังคับบัญชา โดยกำหนดไว้ว่าในองค์กรแต่ละระดับนั้น ผู้บริหารสูงสุดเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรง ดังนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ความผิดหรือความชอบ จะต้องมีผู้ รับผิดชอบ ที่ชัดเจนว่าเป็นใคร ก็เป็นที่มาครับของการออกข้อบังคับ ว่าโดยการ บังคับบัญชาสั่งการและการประชาสัมพันธ์ ใน ระบบทหารของเรา นายทหารเหล่าสารบาลทุกคนจะต้องศึกษาข้อบังคับนี้เป็นอันดับแรก ไม่ว่าจะเป็นระดับชั้นในสิบ ชั้นในร้อยชั้นในพัน โรงเรียนเสนาธิการนะไม่ได้เรียนพวกนี้แล้วเพราะว่าเลยระดับนี้ไปแล้ว และการออกข้อบังคับ ว่าโดยการสั่งการและการประชาสัมพันธ์ของกระทรวงกลาโหมนั้นก็อิงอยู่บนระเบียบ การสั่งการ ซึ่งกำหนดโดยสำนักนายกที่ครอบคลุมส่วนราชการทุกส่วนราชการในประเทศไทย และมันก็เป็นข้อบังคับที่ใช้หลักเกณฑ์สากลก็คือหลักเกณฑ์บิวโรเครซี ดังนั้น ในข้อบังคับนี้จึงได้กำหนดไว้ ว่าผู้บังคับบัญชา ในแต่ละระดับ จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ในการปฏิบัติราชการของส่วนราชการในแต่ละระดับนั้น ในทางทหารนั้นผู้บังคับบัญชาระดับเล็กที่สุด ก็คือผู้บังคับหมู่ หนึ่งหมู่ เป็นหน่วยทหารระดับเล็กที่สุดที่สามารถดำเนินกลยุทธ์ได้ มีผู้บังคับหมู่เพียงหนึ่งคนเป็นผู้รับผิดชอบ จากผู้บังคับหมู่นั้น มีรองผู้บังคับหมู่ สองคน แล้วจากนั้นก็เป็นหัวหน้าชุดยิง ในหนึ่งหมู่แบ่งออกเป็นสองชุดยิง แต่ละชุดยิงมีหัวหน้าชุดยิงรับผิดชอบ จากกรณีหน่วยเล็กที่สุดนี้ท่านก็จะเห็นได้ว่าไม่มีใครสามารถปัดความรับผิดชอบได้เพราะมันระบบมันระบุไว้อย่างชัดเจนในแต่ละระดับ เติบโตขึ้นมาจนถึงระดับกรม ระดับผู้บัญชาการเหล่าทัพ ถ้าหากไปเทียบกับส่วนราชการพลเรือนนั้น ในหน่วยเล็กที่สุดก็คงจะเป็นระดับแผนก ระดับงานระดับกอง มาจนถึงอธิบดีจากอธิบดีนั้นก็ขึ้นตรงต่อปลัดกระทรวงซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของข้าราชการประจำ ดังนั้นในกรมใดกรมหนึ่งก็ตาม ผู้รับผิดชอบมีเพียงคนเดียวคืออธิบดีกรม รองอธิบดีไม่ใช่ผู้รับผิดชอบ แต่เป็นคนที่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ช่วยงานของอธิบดี เท่านั้น ตอนนี้ก็มีปัญหาขึ้นมาเพราะว่าในแต่ละหน่วยนั้นผู้บังคับบัญชาไม่สามารถจะอยู่ทำงานได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในวันปกติ ก็อย่างที่เรียนแล้วถ้าเทียบกับกรณีของทหารนั้นน่ะ ผู้บังคับหน่วยในแต่ในที่ตั้งแต่ละแห่งแต่ละแห่งนั้นน่ะพอหมดเวลาราชการ สี่โมงเย็นเขาก็กลับบ้าน แต่หน่วยงานนั้นมันจะขาดผู้รับผิดชอบไม่ได้ ดังนั้นในหน่วยทหารก็จะกำหนดให้มีหน้าที่ ที่เรียกว่านายทหารเวร แบ่งออกเป็นสองระดับก็คือนายทหารเวรผู้ใหญ่กับนายทหารเวร ทั่วไปธรรมดา นายทหารเวรผู้ใหญ่ไม่จำเป็นต้องไปนอนค้างที่หน่วยแต่เป็นผู้ที่ รับการรายงานจากนายทหารเวรเป็นคนแรกเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นนอกเวลาราชการ ดังนั้นนายทหารเวรนั้นจึงถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด ในทุกส่วนราชการนอกเวลาราชการ เช่นยกตัวอย่างหน่วยงานระดับกองพล ที่อยู่ในที่ตั้ง ผู้บัญชาการกองพลเขากลับไปนอนบ้านแล้วเพราะมันเป็นตอนค่ำและตีหนึ่งตีสอง เกิดเหตุร้ายขึ้นมาในกองพลใครเป็นคนสั่งการ จัดส่งข้อความไปหาผู้บัญชาการให้สั่งการท่านก็อยู่ไกลท่านก็มองไม่เห็นเหตุการณ์ นี่แหละครับคือตำแหน่งรับผิดชอบของนายทหารเวรประจำกองพล ซึ่งจะมีอำนาจเต็มที่เท่ากับผู้บัญชาการกองพล ในการสั่งการใดๆก็ดี ไม่เป็นการใช้อาวุธการใช้อุปกรณ์ทรัพยากรการสั่งการบุคคลทั้งหลาย นายทหารเวรนั้นเป็นผู้รับผิดชอบ และจะต้องรายงานให้ผู้บังคับบัญชาเหนือตนทราบในทันทีที่สามารถกระทำได้ จากระบบอย่างนี้ที่ยกตัวอย่างให้ท่านได้ฟังมานี้ท่านก็คงเห็นภาพแล้วว่า จะไม่มีวันปลอดผู้รับผิดชอบ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทุกวันทุกเวลาฝนตกแดดออกก็เช่นเดียวกัน มาดูถึงในส่วนราชการฝ่ายพลเรือนฝ่ายตุลาการ หรือส่วนราชการอื่นๆ ก็เป็นลักษณะเดียวกัน เมื่อผู้บังคับหน่วยไม่อยู่ในหน่วยนั้น เช่นจะต้องไปทำงานนอกที่ตั้งเป็นเวลาหลายวัน ก็จะมีให้เลือกว่าจะทำการอย่างไร การมอบอำนาจนี้ สามารถจะแยกออกได้เป็นประการแรก การรักษาราชการ การออกคำสั่งให้ผู้ใดรักษาราชการนั้นหมายถึงว่า หัวหน้าหน่วยไม่มีตัวอยู่ในตำแหน่งแล้ว เช่นอธิบดีกรมกรมหนึ่ง ถึงเวลาเกษียณ ท่านก็ พ้นจากการปฏิบัติราชการประจำ ในวันที่ หนึ่งกันยายน ท่านไม่มีหน้าที่แล้วในกรมนั้น และไม่มีอำนาจตามกฎหมายใดๆแล้ว แต่ว่ายังไม่มีการแต่งตั้งอธิบดีกรมนั้น เนื่องจากทางกระทรวงกำลังตกลงกันเรื่องตำแหน่งหาคนเหมาะสมไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีตัว ดังนั้นหน่วยราชการจะขาดผู้บังคับบัญชาไม่ได้ ปลัดกระทรวงอาจจะออกคำสั่งให้ข้าราชการท่านใดท่านหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่มีอาวุโสสูงสุดในกรมนั้น ทำหน้าที่รักษาราชการเป็นอธิบดี ดังนั้นคำว่ารักษาราชการหมายความว่าไม่มีตัวอยู่แล้ว และให้คนอื่นเข้ามาทำงานในตำแหน่งนี้และมีอำนาจเต็มตามตำแหน่งนี้ จึงต้องออกคำสั่งรักษาราชการ เช่นแต่งตั้งให้ท่านนั้นท่านนี้เป็นอธิบดีกรมนั้นกรมนี้เป็นต้น ประการที่สอง รักษาราชการแทน การรักษาราชการแทนแตกต่างจากการรักษาราชการตรงที่ว่า ยังมีตัวบุคคลทำงานนั้นอยู่แต่ท่านไม่สามารถปฏิบัติราชการในเวลานั้นได้ เช่น ท่านอธิบดีกรม ท่านมีภารกิจต้องไปปฏิบัติที่ต่างประเทศ ต้องไปประชุม เป็นเวลาห้าวันสิบวันก็แล้วแต่ ท่านยังมีตัวอยู่ท่านยังทำงานอยู่แต่ท่านไม่อยู่ในที่ตั้งและไม่สามารถสั่งการได้เพราะออกไปนอกที่ตั้งในระยะไกล ก็ออกคำสั่ง ตอนนั้นตัวท่านก็เป็นคนที่ออกคำสั่งให้ผู้อื่นรักษาราชการแทน คำว่าแทนหมายถึงยังมีตัวอยู่แต่ไปแทนที่เขา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรองอธิบดีที่มีอาวุโสสูง นี่คือความแตกต่างระหว่างตำแหน่งรักษาราชการกับรักษาราชการแทน ยังไม่พอ ยังมีอีกตำแหน่งหนึ่ง ที่ใช้คำว่าทำการแทน การทำการแทนนี้หมายถึงการกระจายอำนาจ บางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องจุกจิกยุกยิกยุบย่อย จะทำให้ผู้บังคับบัญชาต้องมาเสียเวลากับเรื่องเล็กๆน้อยๆนี้มันก็ทำให้สิ้นเปลืองและขาดประสิทธิภาพ ท่านก็สามารถจะมอบหมายอำนาจของท่าน ให้แก่คนอื่นเนี่ยทำการแทนได้เช่น ในเรื่องการลากิจลาป่วยลาบวชของกำลังพลในกรมทั้งหลายเหล่านี้ อธิบดีเขาบอกว่าโอ้ยเรื่องนี้ จะให้ผมทำเลยมันเล็กเกินไปนะ ก็อาจจะมอบให้ท่านรองอธิบดี หรืออาจจะลงไปถึงผู้อำนวยการกองคนใดคนหนึ่งทำงานแทนก็ได้ ก็ออกคำสั่งทำการแทน มอบหมายให้ไปเป็นที่ชัดเจนว่า มอบให้ท่านผู้อำนวยการกองท่านนี้ มีหน้าที่ในการพิจารณาอนุมัติ ใบลาป่วยลากิจลาไปบวชลาไปพิธีฮัจญ์ ของข้าราชการในกรมนี้ทั้งกรมได้ อาจจะมอบให้กับผู้อำนวยการฝ่ายกำลังพลหรือกองกำลังพลเป็นต้น เพราะฉะนั้นงานนี้ก็จะ ไม่จำเป็นต้องส่งไปถึงท่านอธิบดีแล้ว อาจจะส่งไปแค่กองกำลังพลเพราะว่าหัวหน้ากองกำลังพลนั้น ท่านได้รับมอบอำนาจให้ทำการแทนอธิบดีได้ นี่ก็คือความแตกต่างระหว่างตำแหน่งรักษาราชการ รักษาราชการแทน การทำการแทน ในฝ่ายพลเรือนอาจจะใช้คำว่าปฏิบัติราชการแทน ทหารจะใช้คำว่าทำการแทน ก็เป็นลักษณะนี้ อ้าว แล้วถ้าหากมอบอำนาจให้คนอื่นทำการแทนแล้ว ใครเป็นคนรับผิดชอบ ในกรณีของการรักษาราชการแทน การทำการแทนนั้น จะให้ใครทำการแทนหรือรักษาราชการแทนนั้น ก็เป็นเรื่องของ การมอบอำนาจของ ผู้รับผิดชอบสูงสุด แต่การรับผิดชอบนั้นยังอยู่ที่ผู้บริหารสูงสุด ในหน่วยงานนั้น เช่น อธิบดี มอบให้ หัวหน้ากองกำลังพล อนุมัติ การลากิจ ของข้าราชการในกรมนั้น แต่ต่อมาทราบว่าการอนุมัตินี้ มัน มีข้อผิดพลาด เช่นอนุมัติลาเกินกว่าจำนวนวันที่เขาสามารถลาได้ โดยที่ไม่ได้ตรวจสอบเสียก่อนว่าเจ้านี่มันลากิจมาหมดแล้ว และดันไม่ให้มันลากิจอีกอย่างนี้เป็นต้น ความผิดนั่นแหละไอ้เจ้าคนเซ็นนั่นที่ทำการแทนนั่นก็ผิดแล้ว แต่คนรับผิดชอบจะต้องเป็นอธิบดีคนเดิม ไม่ใช่ว่ามอบอำนาจให้เขาไปแล้วตัวเองจะบรรลากระโดดเด้งเชือกเด้งดึงดึงดึงเต้นหนีได้อย่างที่หลายๆคนพยายามจะให้คนไทยทั่วไปเข้าใจ ไม่ใช่ครับ หัวหน้าหน่วยนั้นยังปัดความรับผิดชอบไม่ได้ การมอบอำนาจให้คนอื่นทำการแทนหรือรักษาราชการแทน เป็นการทำให้การปฏิบัติราชการเป็นไปด้วยความ ราบรื่นมีประสิทธิภาพเท่านั้น ไม่ใช่การโยนความรับผิดชอบทิ้งไปให้คนที่เซ็นทำการแทนหรือรักษาการแทนนั้นรับผิดชอบไปเต็มๆ อันนี้ไม่ใช่ และทุกคนก็รู้ดีในระบบราชการ แต่ก็มีการพยายามโบย บางครั้งยังเคยเห็นนะครับว่า ไอ้เจ้าผู้ว่าราชการจังหวัดแห่งหนึ่งเนี่ยมันสั่งการผิด มันเซ็นลงนามไปเรียบร้อยแล้ว ดันไปโทษว่า ลูกน้องตั้งเรื่องขึ้นมาผิดผิดผมเลยเซ็นผิด คนอย่างนี้เป็นสวะในระบบราชการ พูดไม่ได้เลยครับ และคนที่มี จริยธรรมมีคุณธรรมเขาฟังแล้วเขาคงส่ายหัวทุกคน มันปัดความรับผิดชอบไม่ได้ ไม่ว่าใครจะ ร่างหนังสือ ใครจะเป็นคนพิมพ์หนังสือ แต่คนเซ็นนั้นแหละเป็นคนรับผิดชอบ ในหนังสือฉบับนั้น ไม่ใช่โบยว่าหนังสือนี้ผิดเพราะลูกน้องมันพิมพ์ผิด ก็เมื่อวานนี้ผมก็เล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมครับว่าเรื่องการปฏิบัติการอย่าไว้ใจใคร เราจะเซ็นหนังสือ ราชการออกไปสักฉบับหนึ่งเนี่ยจะต้องตรวจให้เรียบร้อย ทั้งเนื้อหาใจความ ทั้งการใช้ถ้อยคำ ทั้งการสะกดกาลัน การเว้นวรรคตัดตอนย่อหน้าและแบบฟอร์ม ความรับผิดชอบมันอยู่ที่คนเซ็น ไม่ได้อยู่ที่คนพิมพ์ คนร่าง คนทานและคนตรวจ ไอ้คนเซ็นนั่นแหละครับรับผิดชอบ ดังนั้นพอเราเข้าใจระบบนี้แล้วมันจะโยงมาได้อย่างไรล่ะ ผมขำครับ หลายคนก็นำภาพท่านรองอัยการสูงสุดที่เป็นคนสั่งไม่ฟ้องไอ้เจ้าลูกเศรษฐีนั่นน่ะ เอามาดูคล้ายๆก็ว่าเจตนาจะให้คนไปว่าเขาล่ะ ซึ่งควรไหมมันก็ควรอยู่แล้วเพราะเรื่องนี้มันฟังเหตุผลมันไม่มีถ้ามีเหตุผลเนี่ยคงจะชี้แจงไปนานแล้วไม่ได้ทำซึมรอ หา ข้ออ้างแบบปัจจุบันนี้ขาดขาดไปต้องหลายวันแล้วก็ยังทำซึมอยู่นะท่านจำเรื่องไอ้หน้ากากอนามัยได้ไหมล่ะครับ ที่ตาจุลินทรีย์เขาบอกว่า มีอยู่สองร้อยล้านชิ้นอ่ะแต่ปรากฏว่ามันทำไม่มี เขา หายไปเดือนกว่าๆถึงออกมาว่าไอ้สองร้อยล้านชิ้นมันเป็นวัตถุดิบ แล้วคนใครเขาจะฟังเขาฟังแล้วเขาก็หัวเราะว่าเออเองเองหายไปเดือนนี้เขาเองไปคงคิดนะนะว่าเองจะออกลูกยังไงดีนะแล้วก็ไม่มีใครเชื่อถือเห็นไหมครับความตกต่ำอยู่ที่ใครก็คือพรรคการเมืองเขาเจ้านั่นแหละครับ อย่างกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันครับ นึกเลยว่าครับว่าเรื่องใหญ่ๆขนาดไอ้ลูกเศรษฐีและเป่าคดีให้มันไม่ฟ้องเนี่ย ตัวหัวหน้าหน่วยงานนั้นจะไม่รู้ เขานั่นแหละจะต้องรู้ดีแล้วจะต้องขยิบตายิบยิบยิบ เออเสร็จแล้วก็เพื่อ ชาวบ้านเรียกว่าสับขาให้ชาวบ้านมันงงเล่น เขาก็เลยไปราชการถ้าไกลๆให้ลูกน้องก็คือรองนั่นทำการแทนแล้วก็สั่งการแทนไป อันนี้มันง่ายมาก ข้าราชการนะเขารู้ดีทุกคนน่ะเล่แบบนี้นะครับ แต่ชาวบ้านอาจจะไม่เข้าใจนึกว่าอ๋อนี่ใช้ ถือโอกาสที่นายไม่อยู่ใช่ไหมไปช่วยคนนู้นคนนี้ก็คิดไปนะเหตุผลจริงยังไงก็มีใครรู้เพราะเขาไม่ยังไม่พูด แต่มองออกว่าต้องการให้คนคิดอย่างนี้และคนที่ไม่มีความรู้เรื่องการรักษาราชการรักษาราชการแทนทำการแทนเป็นราชการแทนก็จะสับขาหลอกก็ให้เขางงไปว่าไอ้ตกลงใครแน่นะที่เป็นคนที่ รับผิดชอบเรื่องนี้ คนรับผิดชอบมีคนเดียว อย่างที่เรียนมาตั้งแต่ต้น ผู้บังคับบัญชาสูงสุดในหน่วยงานนั้นไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดก็ตาม คนนั้นแหละครับคือคนที่รับผิดชอบ ทีนี้เข้าใจแล้วนะครับว่าเขามีลูกเล่นกันอย่างไรก็ดูกันไปพอขำๆแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ท้าทายแล้วก็เหยียบย่ำระบบคุณธรรมจริยธรรม ของประเทศไทย เหมือนกับการดูถูกเหยียดหยามวงการยุติธรรมไทยและคนไทย มันก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำลายความมั่นคงแห่งชาติโดยตรงและรุนแรง ซึ่งในเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันเฉพาะในห้องเรียนออนไลน์เช้านี้เวลา สิบนาฬิกาจะไม่กล่าวในที่นี้นะครับ การที่ ประชาชนขาดความเชื่อมั่นในความเป็นธรรมในสังคม ทำให้ สังคมนั้นประเทศนั้นล่มสลายไปมากมายแล้ว ตัวอย่างท่านดูกรณีอาหรับสปริงในตูนิเซีย ในอียิปต์ในลิเบีย และในปัจจุบันก็คือในซีเรีย มันฆ่าฟันกันเกือบล้านคนแล้ว ก็เพราะเรื่องการขาดความเป็นธรรมในสังคมนี่เอง กรณีลูกเศรษฐี จะเป็นเรื่องการขาดความเป็นธรรมในสังคมหรือไม่ ท่านก็ตรองกันเอง ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติบุนนาคขอขอบคุณครับ ที่ได้กรุณาให้ความสนใจ หากเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ขอกรุณาได้กระจายกันต่อไป หากมีคำแนะนำต่างๆ อยากจะให้เพิ่มเติม หรือปรับปรุงประการใดก็ขอกรุณาได้แจ้งมาด้วยใน Facebook แห่งนี้ สำหรับท่านที่เข้าเรียนออนไลน์ ตอน สิบนาฬิกาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ